สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ กับสบายดีเนาะสบายดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง หลังจากกัปตันในผสมปูนอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะก็ที่ที่ปั๊บหนาดินไว้มันก็แล้วแล้วเนาะ อยู่วัดตอนนี้ก็บ่มีคนลงเฮ็ดเวียกร่วมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าออกไปเบิ่ง กีฬาเตะบอลเนาะพี่น้องเนาะเตะบอลเพราะว่าจัดงาน สร้างรายได้เฮ็ดกำแพงโรงเรียนพี่น้องเอ้ย นี่กัปตันก็สิออกไปเบิ่งเขาเตะบอลคือกันเนาะหรือว่าภาษาลาวก็เตะบานนั่นเองพี่น้อง กะสิออกไปกะสิไปพ้อเขาสาวจอกสาวจอยแหล้วพี่น้องเอ้ยไปหาสาวจอยพุ่นแหละ สาวจอยคือสิเสี่ยวไอ้อยู่หน้าห้านหรือว่าเอ้ย สาวจอยคือสิอยู่ข้างไอ้ขอบสนามเนาะพี่น้องเนาะ เสียผู้บ่าวเตะบอลแหละพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวกัปตันสิออกไปถ่ายคลิปเอาจอยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจอยเป็นแนวใดเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กัปตันก็สิออกไปเบิ่งเขาเตะบอลพุ่นแหละเวียกผสมปูนกันแล้วแล้วพี่น้อง สมปูนไอ้สิบปลายกว่าลูกเนาะสิบ สิบลูกนี่แหละ บ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าสมไอ้ผสมไอ้ ปรับเทหนาดินแล้วก็เอาเหล็กลงกับมืออื่นก็คือซีเมนว่าเอาเหล็กลงแล้วก็เอาเอาเอาเสาลงไปมัดใส่แล้วก็สิเท เทขึ้นมาให้มันถ่วม เหล็ก ที่เฮามัดติดกับเสาเนาะพี่น้องเนาะก็มืออื่นนี่ถือว่างานหนัก พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากสมทบร่วมทำบุญสร้างศาลาโรงธรรมนำกัปตันกะ กัปตันก็ยังยังยินดี ยินดีต้อนรับคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยังเปิดรับบริจาคคือเก่าถ้าผู้ใดอยากมาสายของกัปตันก็ ติดต่อมาทาง Facebook บ่าวกัปตันได้เด้อพี่น้องเด้อกัปตันรับบริจาค สิบ ซาวพัน สิบ ซาวบาท ร้อยบาทสองร้อยบาทบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง ขอให้แต่ รวมทำบุญนำกัปตันเนาะกัปตันบ่ว่าเนาะสิน้อยหรือหลายกัปตันก็บ่ได้ว่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กัปตันเว้าออกจากใจเด้อพี่น้อง ตอนนี้ทาสีศพก่อน ศพแตก <laughs> ศพแตกพี่น้องเอ้ย กัปตันศพแตกไอ้เพราะว่า มัน อากาศมันร้อนเนาะพี่น้องอยู่ลาวนี่อากาศร้อนหลายมื้อนี้ โคตรร้อนเลยพี่น้องเอ้ยอากาศ โคตรโคตรร้อนพี่น้องเอ้ยอยู่ลาวนะ นี่กัปตันกะสิ นี่แหละขับรถจักรออกไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย จักรจีนรถจักรจีนไอ้น่ะสาวแพงเนาะบ่ขาดไปแหละ พี่น้อง ยังบ่ได้มีเงินเปลี่ยนเนาะสาวแพงบอกให้สาวแพงเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนจักเทื่อเนาะ ขี่รถบ่ขาดไปเนาะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปเบิ่งเดี๋ยวสิไปหาเขาทีมงานเขาจอยพุ่นแหละพี่น้อง โอเคพี่น้องมาฮอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เกินไปเนาะ นิดเดียวเพิ่นว่าจากเมืองนคร เรา น้องเป็นทีม ถือว่าท่านเป็นเป็นเรายิง
มาฮอดเดินกีฬาแล้วพี่น้องเดินบอลละ
ไปแล้ว แต่หลักผมเป็นว่า
เออสนับสนุนไอ้ทีมได้นี่
อาชาจะไปเป็นบานตั้งเตจากหน้าประตู
โอ้กองเชียร์เฮาเชียร์บ้านได้นี่นะ ฮะ
เสียไป
โอ้
บ่ได้ลำเอียง
สนับสนุนทีมไหนนี่นะนาวาบ่
เติมมามาจะมาผ่านกองหลัง
โอ้สปอนเซอร์บ่นี่นะหรือว่ามาขาย
เปิด
ขายอย่างเดียวตัวนี้
บานยังไม่ได้
บ่มีสนับสนุนเนาะตัวนี้เนาะ
ยึดถึง
เออ
ผ่านไปหมายเลขสิบเอ็ด
จอยอยู่ไสว่าจอยวะ
สามยาวเข้ามา
โอ้ย
โอ้เป็นบานลึกเกินไป จากการยิงหมายเลขสิบแปดพยายามเบาๆ
ปาเด้อ
เพราะว่าเดินมันพอ
อันนี้เขาเข้ามางงๆเนาะยังบ่ฮู้ว่าทีมไหนเป็นทีมไหนพี่น้อง
<laughs>
ปาเด้อ จานแขกจานวิละมาครบมื้อนี้ โอ้ เอาไป เออ เออผู้บรรดา YouTube ทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เอาในปีขวา เติมมันเข้ามาในหน้าประตูหมายเลขสิบแปดแต่ถูกเซฟจากหมายเลขสี่กองหลังของ น้องเบนซินเติมเข้ามาให้หมายเลขหนึ่งหนึ่ง ปีขวาเติมเข้าไปในแดนกลางของโฮเฮียมาไปถือเซฟหมายเลขหกจะทำมาดูบอลแต่บ่ผ่านถือกองหลังทางโฮเฮียมาไปผ่านเข้ามาหมายเลขสิบเก้าเซฟไป <laughs> โอ้ย
เฮ้ยเชียร์ทีมไหนเชียร์ทีมไหน
เออบานลูกนี้เลิกเกินไป
เชียร์ทีมมปลายนามงเนาะเชียร์บ้านเราเองพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้
เอาถือว่าเป็นบานตั้งที่เป็นประตู
เออ เราต้องเชียร์บ้านเราเองนะวันนี้นะเออ
ถือว่าทาง ทิศเหนือเป็นสีแดงเนาะทางทีมเจ้าภาพ
ขอสั้นมาโม มื่นนะ มื่นนะเชียร์เชียร์ไก่เฮามื่นเนาะ
แต่ทางทิศใต้เป็นน้อง
เออมื่นนี่เชียร์มปลายนามงมื่นเชียร์ไก่เฮามื่นนี่
สองทอง จากรองวัดน้องบุญชิน
เชียร์เชียร์บ้านไหนเอ้ย เชียร์บ้านไหนเอ้ย
หมายเลขแปดทำการได้
เชียร์นามง
แต่ยังไม่ผ่านเติมเข้าไปให้ทางตูเติมมาที่ปีกซ้าย
เออลูกเจ้ไส้แดก เชีย เสียบ้านใดเสียบ้านใดเบาแม่น
เซฟเข้าไปผ่านไปทางปีกขวาให้หมายเลขสิบแปดแต่ถือเซฟจากหมายเลขห้า
ฮะ เสียนามงเนาะเสียนามงโอ้นามงหลายนามงหลายพี่น้อง
จากวิชินแต่บานยังไม่ผ่าน หมายเลขเก้า
เสียนามงหลายขนาดป้าตัว
โอ้ย หมายเลขหกสิบบานไปแต่ลึกเกินไป
เพื่อนหลานสาวพี่น้อง เพื่อนหลานสาวเพื่อนน้องซุยผู้ โอ้งามเว้ย งามงามงามกัปตันบุตรท่านเลยว่ามาเบิ่งจ้าเถื่อเนาะ
ปัจจุบันนี่ถือว่านอกการแข่งขันกีฬาเปิดขึ้นแล้ว
ตันบริมาจ้าเถื่อเพื่อนหลานสาวเพื่อนน้องซุยอ่ะ ปอตัวกระเบื้องเพิ่นงามแบบเพื่อนป้าเมาเลย
กำลัง เสมอกัน ยังไม่มีใคร
เออเจ้าของเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ
ได้เนาะเอา หมายเลขห้า
ได้งามสมใจพี่น้องเฮือน
ตีถือหมายเลขสิบสามหมายเลขสามไปนะอยู่ทางปีกขวาแต่จะให้ทางทู
ติดแอร์ ติดแอร์นี่เนาะออกนี่เนาะ เอ้
แต่บานออกสนามไป
ย อากาศร้อนๆเนี่ยนี่มันต้องติดแอร์ปะตัวงามเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
งามเด้อสร้างสร้างใช่นี่สร้างคำอื้อบ่นี่
สั่งพยาพาม
สร้างพ่อใหญ่พามเฮ็ดให้ เฮ็ดเองเอียงเองพี่น้อง ห้วยเอียงอะไรนะ ปะโถ เสือได้น่ะเสือได้น่ะ เอ้ย อาเต้เสียอาเต้มาเสียบ้านใดหำ ฮะ เสียบ้านใด เสียพ่อบักลาบ่
สวัสดี
สบายดีดูสบายดีดู
เออ
เฮ้ยแก้มสีชมพูเลยพี่น้อง
เอาถือว่าเป็นบา
เอายิ้ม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 
ทาง
เอายิ้ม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 
หมอตายนะมั้งสาดเข้ามาโอ้ย กดสูงโคตรเจ้ากระได
น้องดาวอันนี้น้องดาว
พยายามกดต่ำๆเอาถ้าว่าทีมไหนจะเป็นตัวเมนมาทาง
เสียบ้านไหนน้องดาว อีหยังมึงอีหยังของมึง
ที่ทางบ้าน ทางเสาทุงเฮา
ถามบ่รู้เรื่องดาวนี่
เออทางที่ตะวันออกเนาะทางจานแอร์เฮาหรือว่าทางจานเขียวเฮา
ป้าโตไม่เฒ่าเฮา
เออถือว่าเฮากับ
<laughs> เสีย
เออมาจากแน่เนาะ
เสียมอปลายน้ำมุงสุดหัวใจเพิ่นว่า
ทีมได้บ้านเฮาทีมแดงและทีมสีผ้า
เด้นี่ที่นานานาโลนะที่มอปลายน้ำมุงนะ สี ไอที่มอปลายน้ำมุงสีฟ้า
นาน จักสีผ้าได้ชู
นะ
ใส่
เติมบ้านขึ้นไป
เออสีแดงสีแดง สีแดงอะเด้นะแดงแดงแสงนะ
เป็นชินจะมาได้เรียบร้อยคือสาเจ้า
จอย จอยจอย
แต่บาลขึ้นไปถึงในประตู
เสียบันไดจอย เฮ้ยเสียบันไหนเฮ้ยเสียบันไหน เสียน้ำมุงมอปลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เข้ามา ถึงกำลังมาริคาเซฟไป
เสียบันไดไม่เท่า
หมายเลขสิบแปด
เบิดสองพี่น้องก็บ่ให้เซียน
เสียเบิดสองเนาะเบิดเสียเบิดสองทีม
เตะสูง เป็นบานเท้า
ต่อด้าดิ
เขาเอิ้นหยังวะ
เสียเบิดสองคือกัน
มันยังบ่ได้
ถือว่า
เออทีมบ่ได้ข่าวเลยเอ๊ะหรอบ่
ทาง
บ่แม่นว่าสิเซียนแต่บ้านเจ้าของ
น้องแคทดิ
เอาเบิดสองคือกันพี่น้อง
เบิดสองคือกันเนาะ
หมายเลขห้าจะจ่ายบาน
คันไผเข่ากับแม่น
แดงกับน้ำเงินได้มื้อนี้นะ
กัปตันลำเอียงเด้อ
เติมบานเข้าไป
เฮ็ด
กัปตันสีลำเอียงเด้อกัปตันกัปตันสีเสียแต่มอปลายนะโมงกัปตันน่ะแต่ว่าซั่นดิ
หลุดเกินไป ถึงในประตู
เพื่อข้าเจ้าบ่ได้พกกองเสียมานำเด้ก็เสียให้ข้าเจ้าแล้ววะ
เอาบานปัจจุบันนี้กำลัง พี่น้องเรา
เสียเบิร์ด
เนาะกำลังบุทันมันปะไหน
เสียเบิร์ดสองทีม กัปตันเสียทีมเดียวเด้อกัปตันเนาะ
หมายเลขแปดจะไปได้ตามไปได้หมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดจะไปได้
เพราะว่า มีทีมอยู่ในใจเด้อ
ส่งเข้ามาทางปีกซ้าย เส้นแล้วเนาะเออเส้นซิดก็ได้
แม่เท้า ผู้ได้รอเลยเสียทีมนั่นเด้
แต่ว่าเดินห้อง
สบายดีพี่น้องแม่นแม่นแม่น
ถ้าเจตีเส้นสิบแปดมันตีเส้นโกนเลย
เออ เออผู้ได้รอเลยเอ๊ะเลยวะ
ขี้ไล่ขี้ไล่จะเลือกเด้อ
เออ
แม่นทำไม
ผู้ได้รอเลยเอ๊ะเอ๊ะเลยเนาะ
แม่น
<laughs>
ยายไม่ทิ้ง
ผัวไม่อยู่หนูล่าเริง
ถือขโมยมาแล้ว
อืม
แต่บุฟานมาเลขาเซตไปก่อน ถือว่าเป็นบาดโยน
ป้าตัวเฮือนใน น้องซุยเฮือนหลานสาวพี่น้องงามอีหลีเนาะทางใน
ทางประตูเตะบานลงไป
เพิ่นเฮ็ดงามขนาดเอ้ย กัปตันก็บ่ได้อยากได้เฮือนใหญ่ดอกพี่น้องได้ส่ำนี้ก็โอเค บ่ต้องเอาหลังใหญ่ดอกเฮือนเอาเอาส่ำพออยู่แล้วพอเนาะพี่น้องเนาะเฮือนต้องเอาหลังใหญ่ดอก
เอาถือว่าเป็นบานตั้งใจทางของประตู ทาง ทีมน้องเบนซิน จากจังหวัด เติมบานยาวขึ้นไป ในแนวกลาง
สำรวจเฮือนน้องซุยพี่น้องเอ้ยเฮือนหลานสาว
เอาถือว่าน้องทาง น้องพยายาม
ห้องนี้เพิ่นคือสิแม่นคือสิได้ติดแอร์แหละห้องนอนเนาะเป็นห้องนอนเพิ่นตัวนี้ ใส่ผ้าใส่เพดานตีกรอบไม้อย่างดีเนาะเฮือนน้องซุย ระหว่างกีฬาบ้านเตนี่พี่น้อง
เออ รักใจเพิ่นว่า โอ้ยท่านรักใจก็ยิ่งต่ำๆแน่
ทีมมปลายบ้านน้ำมงพบกับบ้านน้องวัดเด้อพี่น้อง เมืองไซภูทองกับเมืองสองคอนเนาะ
เอาถือว่ายังบ่มีไผพี่น้องเฮาเนาะแต่ละทีมยิงนี่ก็ยังบ่ทันได้
เดี๋ยวข้ามข้ามเขาไปถ่ายอยู่ ติดขอบสนามโลดมันสอ
ผลปานใด อาถือว่าเป็นบานเตะแจทาง ไปอีกเนาะเป็นบานตั้งเตะลูกที่สอง
เป็นลูกเตะแจเนาะเตะมุมพี่น้อง ลูกเตะมุมลุดน้ำกันว่าสิเขาบอลูกไง
หมอไปน้ำมุงเติมบานเข้ามาในการหมายเลขเจ็ดโอ้น้องหนุ่มเฮา
เกือบเกือบ
โอ้ย ตายคัก เออ สงสัยทรงผมคน
ผู้เป็นกรรมการนี่พ่อบ้านแขกพี่น้อง
เสียทรงผมเบิดบางบานบ่เข้ากรอบเพิ่นว่า
ผู้เป็นไอ้ตัวนี่คือจานวิระอันนี้
โอ้ จากการมงของสายหนุ่ม เอาหมายเลขร้อยหนึ่ง ร้อยสิบเอ็ด เติมกันไปถึงกลางจากน้องหนุ่มเปิดเข้ามาอยู่ในกลาง
อืม
แต่ประพานกองหลังของ
โอ
บินชิด้ เซฟออกไป
หลังโรงเรียนเนาะพี่น้อง
เออ เอาถือว่าเป็นบานโยน น้องหนุ่มเติมมันก็มาหมายเลขห้า หมายเลขเจ็ดจากมองไปยังจะบานได้หลอกล่อซาคือสาดเข้ามา
โอ้ย
โอ้ยบ่เข้ากรอบเจ้านี่นอ
สงสัยสี่ศูนย์ศูนย์อยู่คะแนนนี่
เอาทางสองทีมนอในการแข่งขันนี่ก็ถือว่ายังบ่
เป็นบ้านตั้งเตจากหน้าประตูไอ้
ไปบ่มาเพิ่นว่า
น้องวัดพี่น้องเมืองสองคอน
เนาะ เคยดินบานในเดินใหญ่มาดินเดินน้อยนี่อยากบ่จะคักปานใดเพิ่นว่าเนาะ เออ เอาเก้าสิบเก้า เติมเข้าไปบ่มีไฟโอ้ย เออถือว่าไปกระโหน้ำแต่บาน เติมเข้ามาที่จุดกันจากกองหลัง
แดดก็ร้อนซะเหลือเกินพี่น้อง
นม เข้ามาแย่ง หมายเลขสิบเอ็ด บินชิดจะมาได้ถือแกงจากสเจ็ดยังเป็นบานของมาไปเติมให้ไปหมายเลขเก้าสิบเก้าขโมยไป แต่ประพานกองหลังของมาไปเติมไปทางปีกขวาปีกขวาจะมาได้จ่ายเข้ามาหมายเลขแปดหมายเลขแปดจะมาได้โอ้ยถือขโมยไปอีกแล้ว เออเติมเข้ามาอีกหมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบแปดลองลองคือลูกนี้จะยิงนะผู้เชี่ยวว้าย้
โอ
โอ้ย
ยิงยาวเลยพี่น้องเอ้ย
ตายครับ เออกดสูงโคตรใส่ก้อย
ออก
สงสัยใส่โป้ หมายเลขห้าเติมไปทางปีกไส้หมายเลขห้าสองหมายเลขห้าเติมเข้ามาในกลางหมายเลขเก้าสิบเก้า แต่บ่มีคู่ต่อสู้ นายประตูจับบานได้เติมมาทางปีกซ้ายให้ทางนมหมายเลขสามหมายเลขสามเติมเข้าไปให้หมายเลขเติมเข้ามาให้หมายเลขนมนมเปิดเข้ามาอยู่ด้านกลางหมายเลขสิบแปดแต่ถึงบ่ผ่านหมายเลขสี่ เติมเข้ามาให้ <laughs> ลำหน้า นอหมายเลขแปด
ยังไกลเฮ้ย
ยิงยังเดียว
เรียบร้อย
เตะ
เฮ้ยมาไปนะโมงยิงเข่าแล้วลูกหนึ่งพี่น้อง
โอ้จากตำแหน่งหมายเลขสิบแปดเนาะถือว่าในครึ่งเวลาทำอิด
ทีมที่กัปตันเชียร์เนาะ ทีมเชียร์เชียร์บ้านเจ้าของพี่น้องทีมเชียร์ไอเชียร์ทีมบ้านเจ้าของพี่น้อง เรียบร้อย
เนาะถือว่าหมายเลขสิบแปด
หนึ่งประตูต่อศูนย์พี่น้องมื้อนี้อืม
ทำประตูให้จากมอปลายนามงเนาะในครึ่งเวลาทำอิด <laughs> เออโอ้
ทีมมอไปนะโมงเอายิงน้ำหนาเลยพี่น้องหนึ่งศูนย์แล้ว
ถ้าเป็นผลยิงเชียร์หลายลูกนี่อาจจะเป็นประตู ปัจจุบันนี้นำไปแล้วเปิดเข้าไปบอเข้ากรอบ เปิดยาวเข้าไป
ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยหนึ่งศูนย์แล้วพี่เด้อ
<laughs> เอาเตะบอลเข้ามาทางโรงเรียนมาไปสาดยาวเข้ามาเตะประพานหมายเลขสี่หมายเลขสี่เติมเข้าไปอยู่ด้านกลาง
เบิดแดงก่อน
เตะประพานทางโรงเรียนมาไปจับบอลได้ หมายเลขแปดยิงเข้ามาหมายเลขเสือเข้าไปเสือว้าย
เกือบเกือบอีกแล้วพี่น้องเกือบอีกแล้วเออ
เออเป็นยังไงเข่าบอ เกือบบอ เออหมายเลขสิบสี่เนาะเซฟออกไปเกือบเป็นประตูถือว่าเป็นบานตั้งเตจาก
โรงเรียนมปลายนโมงยิงเกือบน้องเนี่ย เป็นลูก ยิงแกยิงมุมเนาะพี่น้องเนาะ
ทางเจลูกเจ เอาแต่ว่าปัจจุบันนี้เนาะถือว่ากำลังจูจี้สูสีพี่น้องเฮา
เออ
ทางโรงเรียนมาไปจับมาได้เติมเข้ามาในกลางสาดเข้ามาหมายเลขสิบแปดจะทันหรือเปล่าเทปเข้าไปหมายเลขสามนมเตะขึ้นไปอยู่ทางแดนของตัวเองขาเทหมายเลขหกทางโรงเรียนมาไปเติมเข้ามาหมายเลขสิบสาม
ปล่อยออกไปเนาะ โอเคเนาะมาฮอดสำนีกัปตันสปีดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเปลี่ยนตัวเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี
หมายเลขเก้าสิบเก้าออก หมายเลขสี่สิบสี่เข้า